ข้อ 13ก็คล้ายๆกับข้อที่ผ่านมาข้อ 12 แต่คราวนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าเวกเตอร์2เวกเตอร์นี้ทำมุมต่อกัน 90 องศา มาดูดีกว่า อันนี้สมมติ4หน่วยแล้วกัน อันนี้3หน่วย ทำมุมต่อกัน 90 องศา เป็นรูปอย่างนี้เนี่ยผมสามารถย้ายเวกเตอร์3หน่วยมาทางนี้ได้ไหม ย้ายมาได้นะ ไม่ถามทำไมว่าย้ายมาได้ไหมย้ายมาได้แล้วกันย้ายมาสามารถเขียนเป็นอีกรูปหนึ่งได้คือ4หน่วยกับ ยาว3หน่วย ดังนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ก็คือ เวกเตอร์นี้ ตั้งฉากมุมฉากกันตรงนี้มุมฉากตรงนี้ก็มุมฉากดังนั้น r ก็จะเท่ากับ square root 4กำลัง2บวก3กำลัง2 root 16บวก9เท่ากับ r เท่ากับ5หน่วย โอเค แต่คราวนี้เนี่ยเรื่องมุมจะมีปัญหาแล้ว คือ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งที่เราต้องจำให้ได้ คือสามเหลี่ยมมุมฉากมุม53สามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม53ตรงนี้เนี่ยจำง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นมุม53ด้านตรงข้ามต้องเป็น ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็น5ด้านประชิดมุมคือ3มุม53ก็คือ5กับ3ด้านอีกด้านหนึ่งที่เหลือก็จะเป็น4อันนี้ต้องไปจำเอาจำ แสดงว่าตรงนี้เท่ากับ5ดูจากรูป5 4 5 4แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นมุม37มีขนาด5มี ทิศ ทำมุม ทวน เข็ม นาฬิกา กากากา37องศา ต่อ